สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่ครับชลบุรีกัเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับนะครับวันนี้ก็ลงโปรงลงนาครับมาพ่อแม่พี่น้องมาช่วยผมตัดตัวเฟืองนะครับตัดตัวเฟืองนี่ก็ใช้ชุดทัดยาติดกับรถไถนะครับรถไถก็เป็นรถไถขนาดเล็กยาวแรงนะครับก็ได้ชุดทัดยาจีนครับมาไปพบกันท้องานครับครับติดกับรถไถจีนนะครับใช่ทัดยาอะไรครับวันนี้เอามาตัดตัวเฟืองครับพ่อแม่พี่น้องครับมี่ปอดก็ทัดได้แบบกระดุยกระจายเลยนะครับ ของเสียงนี่แหลมมดเลยนะครับนี่พอนะครับของกรได้ิ่งครับ่ตัดหญ้ามาดัดของเสียงครับเด็ดขับรถไถนะครับรถไถนี่สาวแรงนะครับเอายกครับนี่พวกกนได้ิ่งนะครับนี่ยกแล้วครับนี่ปชูจีนะครับไปมิเกยูนั่นลุ่มนะครับ ด้นล่างเข้าไปเข้าไปนี่แบบเนียนเนียนเลยครับพอตัดออกมานะครับแล้วเฟ้นเลยนะครับระจุยไม่มีเหลือนะครับยกก่อนครับยกก่อนหน้าปอกนะครับกันอยู่นะครับผมก็ใช้ทลิปครับไม่มียยุ่นั่นลุมนะครับ วางไปนะครับอ่าทำงนานไปครับตั้เหลือครับตั้งเหลืองเนียเน่ยกระจายเลยนะครับนี่ครับตัดยาก็ได้นะครับไปแล้วครับไปแล้วลมาแหายให้ไม้แล้วครับตั้งเหลือวะให้ไม้นะครับแรงไม้ ถอยขอยขมุมก่อนครับอ,อครับกันยี่ครับรถสถขนาดเล็กไปเลยครับไปเลยนครับอแม่ปน่ครับคลิปนี้ดีปะปอแม่ปิโน่ม,มา ด้วยผมตัดดอวเฟียงนะครับกอดใจชุดตัดยาที่ก๊าซรถไถ่นะครับกอดตองรงหลุมกอดมีมิมิตี้นะครับผมก็ขอขอบคุณผู้ม่เป็นนกจูดซุดจูนนะครับอย่าคอยที่ตามเคลียของผมนะครับจะได้ก่อนจะไ่ลืมกดติดต่อใครกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับประกาศเคลียใหม่ครับขอบคุณครับ